Hi everyone, welcome to my class. I'm Teacher Pen, Amonwan Rangsa. Today we will skim and scan to find the main ideas in the passage. สำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมาฝึกนะคะการ skimming แล้วก็ scanning ผ่าน passage ที่ สิบสาม กันนะคะ ส่วน passage ที่ สิบสาม จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนั้น ไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเรามาดูความหมายของคำว่า skimming แล้วก็ scanning กันนะคะ Skimming is reading quickly to find a general overview of the passage. เป็นการอ่านอย่างรวดเร็วเพื่อเก็บประเด็นหรือใจความสำคัญของเนื้อเรื่องแบบคร่าวๆนะคะ ส่วน scanning อ่า scanning is reading quickly to find specific details within the passage. อ่าอันนี้ก็เป็นการอ่านอย่างรวดเร็วเหมือนกันนะคะ แต่เป็นการอ่านเพื่อจับประเด็นที่เราต้องการหรือข้อมูลเฉพาะ เช่น ชื่อคน สถานที่ เวลา หรือตัวเลขที่ปรากฏในเนื้อเรื่องที่เราอ่านนั่นเอง Do you know the woman in this picture? Yes, her name's Marie Curie. วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับ Marie Curie กันนะคะ เธอเป็นใครนั้น เดี๋ยวเราไปเรียนจาก passage ที่ สิบสาม กันเลยค่ะ
Disgruntled.
ซึ่งทำให้ไม่พอใจ ซึ่งทำให้ขุ่นเคือง
Disillusioned.
หมดความสนใจ ไม่ศรัทธา
Amicable.
เป็นมิตร
Misfortune.
โชคร้าย เคราะห์ร้าย
Distress.
ความเศร้าโศก ความเสียใจ
Endure.
อดทน
Exuberance.
ความมีชีวิตชีวา ความเบิกบาน
Blithe.
ร่าเริง สนุกสนาน
Despondently.
อย่างผิดหวัง อย่างเศร้าใจ
Desolation.
ความโดดเดี่ยว ความอ้างว้าง
Brilliant.
ฉลาด หลักแหลม
Anguish.
ความทุกข์ทรมาน
Next, you have to read and listen at the same time. And then you can skim and scan to find the main ideas in each paragraph.
Marie Curie was one of the most accomplished scientists in history. Together with her husband, Pierre, she discovered radium, an element widely used for treating cancer, and studied uranium and other radioactive substances. Pierre and Marie's amicable collaboration later helped to unlock the secrets of the atom.
เรามาสรุปเนื้อเรื่องในพารากราฟนี้กันนะคะ ดูประโยคที่หนึ่ง Marie Curie was one of the most accomplished scientists in history. เธอเป็นหนึ่งในนักวิทยาศาสตร์ที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในประวัติศาสตร์ เพราะอะไรดูประโยคนี้กันนะคะ She discovered radium. เธอได้ค้นพบธาตุเรเดียมพร้อมกับสามีของเธอก็คือปีแอร์นะคะ ซึ่งธาตุเรเดียมก็คือเป็นธาตุที่ใช้กันอย่างแพร่หลายในการรักษาโรคมะเร็ง ในการร่วมมือของเธอกับปีแอร์นะคะ ที่ศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับธาตุเรเดียม ยูเรเนียม แล้วก็พวกสารกัมมันตรังสีอื่นๆเนี่ย ถือว่าเป็นการช่วยไขความลับของอะตอมในเวลาต่อมา เรามาดูคำถามจากที่เราสรุปเนื้อเรื่องในพารากราฟที่หนึ่งกันนะคะ What did Marie Curie accomplish? สิ่งที่ Marie Curie ประสบความสำเร็จคืออะไร สามารถย้อนกลับไปดูเนื้อเรื่องและสกิมหาคำตอบในเนื้อเรื่องได้เลยนะคะ แต่ถ้าได้คำตอบแล้ว เรามาตอบพร้อมกันเลยค่ะ She discovered radium. ถูกเหมือนกันใช่ไหมคะ ถ้าถูกแล้ว ไปพารากราฟต่อไปกันเลยค่ะ
Marie was born in eighteen sixty-seven in Warsaw, Poland, where her father was a professor of physics. At an early age, she displayed a brilliant mind and a blithe personality. Her great exuberance for learning prompted her to continue with her studies after high school. She became disgruntled, however, when she learned that the university in Warsaw was closed to women. Determined to receive a higher education, she defiantly left Poland and in eighteen ninety-one entered the Sorbonne, a French university, where she earned her master's degree and doctorate in physics.
เรามาดูพารากราฟที่สองกันบ้างนะคะ ในพารากราฟนี้ก็จะพูดถึงด้านการศึกษาของแมรี่ แมรี่เนี่ยในวัยเด็กก็จะเป็นคนที่ร่าเริง แล้วก็เป็นเด็กที่ฉลาดนะคะ หลังจากเรียนจบระดับมัธยมปลาย เธอก็ตัดสินใจที่จะไปเรียนต่อที่มหาวิทยาลัยในวอร์ซอ แต่ว่าเธอก็ต้องแบบอารมณ์เสียหัวเสียนะคะ เมื่อเธอรู้ว่ามหาวิทยาลัยในวอร์ซอเนี่ยไม่รับนักศึกษาหญิง ดังนั้นเธอก็เลยตัดสินใจย้ายจากโปแลนด์แล้วก็ไปศึกษาต่อที่ซอกบอนนะคะ เป็นมหาวิทยาลัยในปารีส ที่นี่แหละที่เธอสามารถเรียนจบปริญญาโทแล้วก็ปริญญาเอกด้านฟิสิกส์ คำถามสำหรับพารากราฟที่สองนะคะ Why didn't Mary study at the university in Warsaw? สามารถย้อนกลับไปอ่านเนื้อเรื่องแล้วก็สกิมหาคำตอบในพารากราฟที่สองได้เลยค่ะ ได้คำตอบแล้ว มาตอบพร้อมกันเลยค่ะ Women were not allowed to go. เพราะว่ามหาวิทยาลัยเขาไม่รับนักศึกษาหญิงนั่นเองค่ะ
Marie was fortunate to have studied at the Sorbonne with some of the greatest scientists of her day, one of whom was Pierre Curie. Marie and Pierre were married in eighteen ninety-five and spent many productive years working together in the physics laboratory. A short time after they discovered radium, Pierre was killed by a horse-drawn wagon in nineteen oh six. Marie was stunned by this horrible misfortune and endured heartbreaking anguish. Despondently she recalled their close relationship and the joy that they had shared in scientific research. The fact that she had two young daughters to raise by herself greatly increased her distress.
พารากราฟที่สามนะคะ แมรี่โชคดีที่ได้เรียนที่ซอกบอน และเธอก็ได้พบกับนักวิทยาศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของเธอคนหนึ่ง นั่นก็คือปีแอร์ คูรี แมรี่และปีแอร์ได้แต่งงานกัน และใช้เวลาหลายปีในการทำงานร่วมกันในห้องปฏิบัติการฟิสิกส์ ไม่นานหลังจากที่พวกเขาค้นพบธาตุเรเดียม ปีแอร์ก็ถูกรถม้าลากเสียชีวิตไปเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยหก แมรี่ทำอะไรไม่ถูกเลยกับเหตุการณ์ในครั้งนี้ เธอรู้สึกเสียใจและก็ทนทุกข์ทรมานมาก เธอหวนนึกถึงความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นและความสุขที่มีร่วมกันในการวิจัยทางวิทยาศาสตร์ การที่เธอมีลูกสาวตัวน้อยสองคนที่ต้องเลี้ยงดูด้วยตนเองทำให้เธอทุกข์ใจมากยิ่งขึ้น คำถามนะคะ How did Mary's husband die in nineteen oh six? จำคำตอบได้ไหมคะ ถ้าจำคำตอบไม่ได้ ย้อนกลับไปดูเนื้อเรื่องเลยค่ะ ถ้าจำได้แล้ว เรามาเฉลยพร้อมกันค่ะ Letter A นะคะ เดี๋ยวเราไปดูเนื้อเรื่องของพารากราฟสุดท้ายกันค่ะ
Curie's feeling of desolation finally began to fade when she was asked to succeed her husband as a physics professor at the Sorbonne. She was the first woman to be given a professorship at the world-famous university. In nineteen eleven she received the Nobel Prize in Chemistry for isolating radium. Although Marie Curie eventually suffered a fatal illness from her long exposure to radium, she never became disillusioned about her work. Regardless of the consequences, she had dedicated herself to science and to revealing the mysteries of the physical world.
ในที่สุดความรู้สึกเปล่าเปลี่ยวของคูรีก็ได้เริ่มจางหายไป เมื่อเธอถูกขอให้สานต่อสามีของเธอ ในการเป็นศาสตราจารย์ฟิสิกส์ที่ซอร์บอนน์ เธอเป็นผู้หญิงคนแรกที่ได้รับตำแหน่งศาสตราจารย์ในมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงระดับโลก ในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด เธอได้รับรางวัลโนเบล สาขาเคมีจากการแยกเรเดียม แม้ว่าในที่สุดแมรีคูรีจะป่วยหนักจากการสัมผัสกับเรเดียมเป็นเวลานาน แต่เธอก็ไม่เคยเลิกศรัทธากับงานของเธอเลย เธอไม่เคยคำนึงถึงผลที่ตามมา เธออุทิศตนเพื่อวิทยาศาสตร์ และเปิดเผยความลึกลับของโลกทางกายภาพ คำถามในข้อนี้นะคะ What the prize did Marie Curie win? สามารถกลับไปดูคำตอบในเนื้อเรื่องนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูเฉลยพร้อมๆกันค่ะ คำตอบก็คือ She received the Nobel Prize in Chemistry for isolating radium. ตอบเหมือนกันใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ It's time to say goodbye, everyone. I hope you get some ideas in my lesson. Thank you so much for your time. Bye.